ยิงมา skill ใส่ลิกกี้ถอยไปครับและสกัดไม่โดนครับตรงนี้ครับเขามีก่อเกิดครับรอสามไหนริ้วครับโดนเก็บมาครับจังหวะนี้เข้าไปสวย้นี่ลิกกี้ยิงมาไถไปสวย
เอาสกัดว่าวครับ สวย หยานมาแล ว หยานมา ทำไป
อ้าวแล้วเขาอติแล้วเขาอติแล้วยูเสียงเดินมา หมื่นห้าหมื่นสามหมื่นสามได้แล้วเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้โจมตีตีก่อนตีก่อนแล้วเจ็บจานได้ได้ก่อนมาแล้วบุรีรัมย์เดินไปฮันชิเปิดอติขู่ไว้ก่อนครับแล้วอาเป้ครับเดินเข้าไปตรงกลางครับตรงนี้แล้วสับเข้าไปเดี๋ยวโจมตีแล้วลิกกี้ครับโดนผลักไปก่อนนะทำให้เสียเวลาครับในการที่จะตีสิ่งก่อตั้งตีสิ่งก่อตั้งแล้วแล้วลินบอยครับอยู่ด้านหลังครับยูเสียครับโดนดันออกไปแล้วเขากระโดดแล้วมากลางวงครับแล้วยิงครับลิกกี้ยังยิงได้แล้วยิงเจียวจานเอาแล้วลิกกี้เห็นผียิงเข้าไปต่อครับและเข้าไปข้างหน้าครับเอาให้จบบุรีรัมย์เอาให้จบลินบอยยังยิงครับอยู่นะแต่ว่าเวนกลับมันยังไม่เข้าครับเวลานานครับโจมตีบ้านดิเฮ้ยยังไงก็ได้ตีบ้านดีครับตีบ้านหน่อยเพื่อไปตีพิวเตอร์ตีบ้านแล้วจบไปไปจนได้ครับตีพิมพ์ดาวทีมแรกคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
คีล่าคีล่า เสียแล้ว อ่า เขากดล็อกชิว หลังสวย มามาดิ บ้าน มาแล้วเอฟทูตีบ้านตีบ้าน โอ้โห